อันในฐานะที่ผมเองก็เป็นเจ้าของ Product Luxity แล้วก็โบ๊ทก็เป็น ดีไซเนอร์ที่คิดตั้งแต่คอนเซปต์แม้กระทั่งชื่อแม้กระทั่งอะไรของ Luxity เนี่ยก็อยากให้คุยถึงเรื่องของ Luxity บ้างตั้งแต่ต้นเลยว่าเริ่มคิดคอนเซปต์ ตั้งต้น process ของ Luxity เนี่ย โบ๊ทลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเทรนด์ของโซลาร์เซลล์อ่ะมันแบบ common มาก
อืม
แต่ว่า ตัว Luxity อ่ะเหมือนกับทำมาก่อนหน้านี้
อืม
อยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ใน ก็แสดงว่าทำมาก่อนที่มันจะเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้าง common
ใช่
ก็อยากจะรู้เฮ้ยแล้วจุดเริ่มต้นตอนนั้นน่ะมันเริ่มยังไงมันเป็นยังไงในขณะที่มันยังไม่ได้แพร่หลาย
เพ ราะตอนต้องบอกว่า โปรเจกต์นี้น่าจะเริ่มสัก7 ปีที่แล้วเนาะโดยประมาณ7 ปี something ประมาณเนี้ยซึ่งนานนี้มาซึ่งเทรนโซล่ายังไม่มาด้วยซ้ำตอนนั้น โบลองเล่า product
ใช่ซึ่งจริงๆตอนแรกพอเราได้เจอกับ เจ้าของงานใช่ไหมครับ เราก็ได้ develop มีแผนว่าจะออกแบบแบรนด์โคมไฟสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยกันจนสุดท้ายก็กลั่นกรองมาจนได้ชื่อที่ลงตัว Luxity ที่ Lux ที่มาจาก แสงไฟ City มาจาก Quality นะฮะที่เราอยากเน้นเรื่องนี้ แต่พอถึงเวลาผ่านมาช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราทำ Product โคมไฟ สไตล์ modern อะไรแบบทั่วไปเนี่ยมันมีเยอะมากแข่งเยอะมากแล้วจากจีนสินค้าจากจีนมีความหลากหลายเยอะ การจะแข่งในเรื่องราคายาก ฉะนั้นเราต้องหาจุดต่างในตัว Product จริงๆผมรู้สึกว่าตอนนั้นเรื่องความเป็น sustain มันเป็นเทรนด์ที่ยังไงโลกก็ต้องมาแน่ๆการใช้พลังงานทางเลือกยังไงให้smart ที่สุด ก็รู้สึกว่าตัว Product โคมไฟมัน integrate กับตัวโซลาร์เซลล์ได้ และทำยังไงให้ลูกค้าซื้อเอาไปใช้ได้ง่าย เราก็มองว่า โคมไฟมันจะเป็นสินค้าแบบโคมไฟ outdoor ซึ่งเรารู้ว่า pain point ของ บ้านคนไทยไม่ค่อยติดไฟสนาม outdoor เพราะว่าหนึ่งวุ่นวายในการติดตั้ง แต่ Product ตัวนี้มันจะมาตอบโจทย์ในเรื่องนี้ หรือแม้แต่แพลตฟอร์มการขายมันจะขายออนไลน์ได้ง่ายมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันจะสร้าง business model ใหม่ๆให้กับ ตัวโคมไฟได้ ก็เลยมาโฟกัสกันที่ตัวโซลาร์เซลล์เป็นหลัก จนเราก็ได้ลองออกแบบหลายแนวทางอาจจะมีตัวที่modern หน่อยกับตัวที่เข้าใจได้ง่าย ๆ หน่อย
Conservative หน่อย
หน่อยอะไรทั่วไปใช้
traditional หน่อย
นะฮะประมาณนั้นเพื่อ อยากลองตลาดกันว่าสุดท้ายมันจะตอบโจทย์คนในทั้งประเทศมันจะได้แบบเลเวลขนาดไหนเหมือนกัน
อืม ก็
ครับ
สาวสวนอันนี้ก็ถือว่าตอบรับดี <laughs> ที่เอาไปแล้วถือว่าตอบรับดี
ใช่ แล้วส่วนการเลือกใช้วัสดุอย่างตัวพลาสติกเนี่ยเราก็เลือกใช้วัสดุรีไซเคิล
รีไซเคิลใช่ใช่ใช่
เป็นวัสดุเกรดรีไซเคิลจาก
ใช่
รีโมทคอนโทรลอะไรพวกนี้
ก็เลยจะผลิตได้แต่สีดำนะครับ
ครับ เพราะเราไม่อยากสร้าง process ที่มันสร้าง toxic หรือมลพิษขึ้นมา หรือแม้แต่การใช้วัสดุอย่างอลูมิเนียมที่มัน กลับไปหลอมใหม่ได้ร้อย
รีไซเคิลได้100%แล้วก็ทนทานไม่เป็นสนิมนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ใช้ได้นาน
มันก็เลยทำให้ circular ของตัว Product เนี่ยนอกจากเลือกใช้พลังงานทางเลือกแล้ว จากแสงอาทิตย์ด้วยตัวมันเองแล้ว การผลิตของมันก็เลือกใช้จากตัววัสดุที่ รีไซเคิลมา
เกิด carbon footprint น้อยน้อยนะฮะ
ใน Product Line Up ครับตอนที่มันเริ่มต้นอ่ะมัน คือตอนนี้อย่างที่เราเห็นมันก็มีครบแทบทุกประเภทเนาะ wall lamp bollard
มีไฟเก่งหัวเสาเขาเรียกหัวเสานะเฮด
เออเออ มันเริ่มจากประเภทไหนมาก่อนนะครับหรือว่ามันเริ่มมาพร้อมๆกัน
จริงๆจริงๆมันก็มีตัวที่เริ่มก่อนนะฮะตัวแรกที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้คนเข้าใจได้ง่ายอย่างเช่น ชิ้นนี้นะฮะ ลูกค้าตั้งชื่อว่า Solar Martin
มาตินเป็นมาติน
ใช่ครับแต่ซึ่งพอตัวนี้ออกมาแล้วฮะ นี่อีกทางหนึ่งที่ sustain คือการใช้ part ร่วม ตัวฝาดีไซน์ตัวฝา housing ตรงนี้นะฮะกับตัวไซส์โซลาร์เซลล์เรา ต่อยอดมาให้เป็น product อีก 2-3 รุ่นเลย
Mark 2มี Mark 2มีไฮ
ใช่ซึ่งจริงๆมาใช้ part ร่วมกันเลย ความสามารถในตรงนี้ทำให้ลูกค้าไม่ต้อง invest ในเรื่องการทำโมใหม่ ใช่ไหมแต่ว่าได้ product ในรูปแบบที่ต่างกันเดี๋ยวแม้แต่
คนละ character แต่พยายามใช้ part ร่วมกัน
ใช่ครับเดี๋ยวแม้แต่ตัวเนี่ยฮะตัว wall lamp ตัวขาก็เป็นชิ้นเดียวกัน แต่สามารถอยู่ในโมเดล2รุ่นได้
พยายามเป็น smart design แล้วก็ใช้ component ร่วมกันได้
ทำ balance ยังไงให้มันพอดีระหว่างดีไซน์2ดีไซน์ให้ใช้ร่วมกันได้ หรือแม้แต่ ตอนเราดีไซน์ pole ครับ ตัวนี้ตัวเสาอะมันสามารถถอดออกได้
โทรต่อได้
มันทำให้การลด size packing ในการขนส่งได้ มันก็เป็น วิธีคิดอันหนึ่งที่ sustain
เสา ท่อนละ 20 เซนและ adjust ได้ทุก 20 เซนแล้วแต่
ก็คือสามารถให้เป็น 40 60 80 100 ตามความต้องการลูกค้าได้เลย
6 10 30 เมตรหนึ่งได้
ประมาณนั้นมันจะเป็นแนวทางการออกแบบให้มันดูเป็น smart design แม้ว่า ตัวดีไซน์อาจจะไม่ได้ modern จัดขนาดนั้น หรือแม้แต่อย่างตัวดีไซน์ตัวนี้ Solar Aston เนี่ยฮะ ด้วยเสาเราใช้เป็นอลูมิเนียม extrude เพราะว่ามันมีความแข็งแรงแล้ว มันเลยสามารถทำ custom ความยาวเสาได้
โฆษณาหน่อยขายดีมากรุ่นนี้ ขายดีมากแล้วเป็น Product ที่มีแต่คนชมอันนี้ต้องกลับมาบอกโบ๊ทว่าแอสตันนี่คนชมมาก
ด้วยหน้าตา โดยหน้าตาของมันก็ไม่เหมือนโคมไฟบอลลาร์ทั่วไป
อืม อืม
ในท้องตลาดเลยแทบจะไม่มีใครเหมือน
แล้ว ไหมแต่ตอนนี้เริ่มก็เริ่มก๊อปปี้มาเยอะแล้ว
ก็เป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามก็ต้องตามมาเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า อ่าอ่าอ่า แล้ว step ต่อไปของ Luxity มีแผนที่จะ
จริงๆ mission ต่อไปเนี่ยจริงๆเคยคุยกับโบ๊ทไว้อีกหลาย mission อยู่แล้วก็ยังจะใช้พยายามเนี่ยเรื่องของ smart design เรื่องของการใช้ พลังงานสะอาดอะไรเงี้ยมา combine หลายๆจุดจริงๆก็ คิดว่าจะ develop ไปเรื่อยๆแหละจากตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวรอ จริงไอเดียโบ๊ทมีเยอะมากแต่ตอนนี้มัน
รอจังหวะ
รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่
เอ้ย แล้วคือเป็นคนนอกวงการของ Product เนี่ย ไอ้เข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่มันจะ มีเป็นตัวแปรสำคัญนะคือเทคโนโลยีของไอ้ตัวโซล่า
แผ่นโซล่าเนี่ยแหละใช่
ใช่ไหมมัน
ตอนนี้
ทุกวันนี้มันแบบมัน ไปข้างไหนแล้วอย่างเช่นถ้าไซส์อย่างเงี้ย ถ้าโดนแดดกลางวันเอาแบบว่าค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปมันสามารถจะ หลายอันนี้ชั่วโมงแล้วในอนาคตมันจะมีแนวโน้มว่ามันจะ ได้นานขึ้นไหมอะไรอย่าง
มีแนวโน้มดีขึ้นอยู่แล้วทุกเทคโนโลยีมันจะพัฒนาขึ้นอยู่แล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ย sizing ของแผ่นโซลาร์เซลล์ซึ่งอยู่ประมาณสัก12คูณ12 เซนที่อยู่บนอย่างตัวนี้ก็คือจะเป็น รุ่นแอสตันเนี่ยก็ถ้าแดดกลางวันจัดๆเนี่ยนะ4-5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงเคมประมาณนี้พอ จะได้ไฟ 8 วัตต์เนี่ยโดยประมาณจะเทียบกับ 8 วัตต์เป็น LED อ่ะกำลังแสงแต่ถ้าเทียบเท่ากับ bulb 8 วัตต์เนี่ยจะได้อยู่สักก็ได้ทั้งคืน
หมายถึง8วัตต์ของ LED
เยอะ8 วัตต์ของหลอด bulb LED แล้วกันอันดีกว่าครับแต่ว่ามันเป็น
ก็ถือว่าสว่างนะ
สว่าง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 เลยแล้วก็ได้ทั้งคืนแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศแล้วก็เขาเรียกว่า location ที่มันไปตั้งอ่ะบางทีอาจ
ว่ามันโดนแดดมากน้อยแค่ไหน
จะคิดว่าการแจ้งคือโดนแดดแต่บางทีไม่ใช่มันจะมีเงาของอาคารมาพาดมีอะไรเงี้ยมันจะทำให้
เช่นแบบเอ้ยช่วงครึ่งเช้า
ได้แดด
มีฝั่งนี้มีต้นไม้เงาต้นไม้ก็จะบัง
ถึงแม้ว่าที่กลางแจ้งนะถึงแม้ว่าที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยมันจะมีเงาของแต่ละเอเวอร์ทอมจะมาบังพวกนี้แหละ
ลงมาครึ่งบ่าย
ตอนนี้แบตเตอรี่ค่อนข้าง develop ไปได้เยอะมากเล็กมากและเก็บประจุได้ดีมาก
อืม
แล้วก็เราใช้แบตที่มีมอกหมดแล้วก็แต่ว่าเรื่องของแผ่นโซล่าแหละที่ต้องพยายามพัฒนาต่อไปจริงๆ
อืม อืม
มีพัฒนาร่วมกับ งานของ Metal Roof ที่แบบเดี๋ยวตัวนั้นอาจจะเป็นเรื่องถัดมาคือหลังคาทั้งหลังคาจะเป็นโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทาง
อืม
โรงงานกำลัง develop อยู่
เหมือนของคอนเซปต์เหมือนที่อีลอนมัสก์จะทำเป็นหลังคาเป็น
อะไรประมาณนี้
solar roof ไปเลยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้างั้นแสดงว่าเทคโนโลยีที่มันจะพัฒนาเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าในตอนเนี้ยมันก็สามารถเปิด เหมือน LED bulb ได้ทั้งคืนแล้วอ่ะแสดงว่าเทคโนโลยีของตัวโซล่าเนี่ย
ได้ทั้งคืน ดี
มันหมายความว่า ได้ทั้งคืนเหมือนกันแต่ว่า อยู่ในจุดที่ได้แสงน้อย ลงก็สามารถจะเปิดได้ทั้งคืน อะไรอย่างนั้นไหม
ใช่มาอย่างนี้ จะเรียกว่า AI ก็ดูยิ่งใหญ่เกิน มันจะมีเซ็นเซอร์
อืม
ที่สมมุติว่าอันนี้ไฟ อิเล็กทรอนิกส์เราติดตั้งเข้าไปเพิ่มก็คือ ถ้ารับแดดน้อย
อืม
มันก็จะสว่างน้อย แต่พยายามให้อยู่ได้ทั้งคืน
อ่า
แต่ก็มีแต่เหมือนกัน
เออ
กรณีที่แดดน้อยจัดๆจริงๆ มันก็จะสว่างน้อยและอยู่ไม่ทั้งคืน
อืมอืมอืม
อ่ะอันนี้ต้องเข้าใจครับ
อ่า
แต่ว่ามันจะมี เซ็นเซอร์ที่ฉลาดนิดนึงว่าถ้าประจุขนาดเนี้ยของแบตเนี่ย
อืม
สมมติวันนี้เก็บได้ 80% ของประจุแบตหมด
อืม
มันก็อาจจะหรี่ไฟให้เหลือ 80%
มันก็จะ
ข้ามมา
มันจะ manage เอง
adjust ตัวมันเอง
เออเออ
อันนี้คือที่เราใส่เทคโนโลยีเข้าไป
อืมอืม
เพิ่มขึ้นมา
อืม
มีอะไรจะถามไหมครับน้องแดน
ในฐานะของคนที่ดูโปรเจกต์อะครับ ก็ เอาจริงๆแล้วมันจะมี pain point อีก pain point หนึ่งอะถ้ามันสามารถเป็นแบบมันจะสามารถ combine กับตัวสายไฟได้บางส่วนอะ อันนั้นอะมันอาจจะเป็น pain คือ อย่างตอนที่ทำที่ Lake Regent เนาะอันนั้นคือผมเอาไปไว้ผมเอาไปใช้ตัวริม lake เลย เพราะว่าอันนั้นอะโดนแดดแน่นอน
อืม
100%แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเคยคิดกับโปรเจกต์แล้วคุยกันถกกันเยอะมากว่าจะเอามาเป็น pole lamp ของตัวหน้าบ้านด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไปแพ้อยู่หนึ่งเรื่องก็คือ เขามองว่าsecurity ของเรื่องความสว่างมันต้อง provide ได้ทั้งคืน ซึ่งจุดอ่อนของโซล่าอันนี้ก็ต้องตรงไปตรงมานะว่าจุดอ่อนของโซลาร์เซลล์อะณ day ที่มันช่วงเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีแดดตลอด
อืม
ตลอด 8 ชั่วโมงหรือ5 จริงมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เออมันจะทำให้ มันจะไม่เป็น security ที่ดีสำหรับโปรเจกต์ครับ ซึ่งถามว่าในโปรเจกต์มันมีจุดอื่นเหมือนเป็นพวกส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เป็นโซล่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดน
อืม
complain เหมือนกัน ว่า
ไม่สว่าง
สวนส่วนกลางอ่ะมันกลายเป็นว่าพอ มันไปอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะพี่
อืม
เออมันอยู่ใต้ต้นไม้เขาก็ตั้งใจเอาโซล่าไปวางนั่นแหละเพื่อที่ อยากลดงานเดินสายอย่างไรแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ต้องไปติดไฟเพิ่มอยู่ดี
อืม
เออ เพราะว่า
ข้อจำกัด
มันจะมีข้อจำกัดไงซึ่งสมมุติถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบของไฮบริดมา เช่นอ่ะสมมุติว่านัด day ที่มันแบบ อย่างหน้าฝนอะไรอย่างนี้เนาะมันไม่มีไฟเอ้ยมันไม่มีแอร์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่มีแดด
นะมันยังสามารถแบบมีส่องสว่างได้นะมันก็ยังโอเค
จริงๆก็เป็นอีก target เป็นอีก vision หนึ่งที่คิดว่าจะ develop ไปถึงเพราะว่าจริงๆ อันนี้ก็ยอมรับเลยว่ามันเป็น pain point ที่มันเป็นกราฟตัดกัน
อืม
กราฟที่อ่านตรงนี้เลยเราดีไซน์ ไฟสวน แต่ตั้งในสวนมันจะโดนร่มมา อันนี้แหละหรือน้ำนั่นเองจริงๆมันมี Product หนึ่งที่เราพยายามที่จะทำซึ่งมันมีแล้วนะ Product เนี้ยของแบรนด์อื่น คือไอตัวขา spike ที่แบบเสียบอยู่ทีเดียวเป็นลายเอามาวางไว้รอบๆใต้ต้นไม้ทั้งสองใช่ไหมแล้วเป็นโซลาร์เซลล์ แต่พอเอิญมันอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
แล้ว
ก็ไม่สว่างอยู่ดี
มันคือสุดท้ายคือมันคือความย้อนแย้งของฟังก์ชันที่จะใช้ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าการเนี่ยเป็นไฮบริดเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กรณีที่โอเคไปตั้งใน location ที่ มันอาจจะไม่เอื้อต่อการใช้โซล่ามากนักก็ input ด้วยไฟบ้านธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็
ซึ่งถ้าเคสนั้นมันเหมือนกับก็ต้องมีกล่องควบคุมอะไร
ใช่ใช่ต้องเพิ่ม
ในตัวเราเองว่า
สวิตช์ยังไงจะสวิตช์ยังไง capacity ของแบตเท่านี้สวิตช์ใช้โซลาร์เซลล์แล้วเกิดแบตต่ำมากสวิตช์เป็นไฟ
เฮ้ย ก็
ให้ก็มันจะมีเปรนเซอร์หน่อยใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ยากตรงนี้ในเชิง electronic engineer ของโรงงานทำได้อยู่แล้วณตอนนี้ซึ่งพี่เอกเก่งมากพี่เอก
ใช่ระบบก็จะคล้ายกับโซล่าที่ติดบนหลังคา
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
อืมอืม
เพราะมันมีแบตเตอรี่อยู่แล้ว
แต่มา ใช่
อืมอืม
ก็กำลัง develop อยู่นะที่ว่า develop
เพราะว่าอันนี้มันแยกสองอย่างคือ ขอคนที่ใช้บ้านขอกับขอโครงการโครงการต้องระยะยาวชาติอะไรนี่แบบน้อยที่สุด
อ่า
แต่ว่าถ้าของบ้านอันนี้คือเขาสามารถซื้อแล้วเขาเปลี่ยนนู่นนั่นนี่เขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่า ผมก็คอมเมนต์ใน part ของคนที่ทำโปรเจกต์ คนที่โปรเจกต์เขามีปัญหาเดียว ทุกคนที่เขารับของต่อคือ ใช้ได้งานไหม เปลี่ยนง่ายหรือเปล่า แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าถ้าเป็นของการของคนที่ออกแบบโปรเจกต์หรือทำงานโปรเจกต์อะ คำถาม
เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญใช่ครับ แล้วก็มันก็เลยแบบอ่ะก็เลยแบบสมมุติ ตอนนี้มีพื้นที่ให้แนะนำได้ก็ที่ ลอง run
อืม
ที่มันเป็นอะไรเติมเข้ามาอีกสักหน่อยคือโซลาร์เซลล์ยังอยู่นะ คนที่อย่างคนที่ใช้เป็นโปรเจกต์อ่ะ เขาก็อยากใช้โซลาร์เซลล์นะ ไม่ใช่เขาไม่อยากใช้แต่ว่ามันยังแก้
อืม
pain point ให้เขาไม่ได้ ว่าเขาอาจจะลงทุนเรื่องขนาดสายไฟที่เล็กลง คือก่อนหน้านี้คือไฟ pole light เนี่ยมันต้องลาก low volt เข้ามาเชื่อม
อืม
เขาอาจจะ เหลือแค่สายไฟเส้นเล็กๆเข้ามาเพื่อที่จะ
อืม
spare แค่ให้ชาร์จ เพื่อ อันนี้เป็น concept idea ว่าแบบสมมุติวันเนี้ยเขา แดดมันเขารู้อยู่แล้ว หรือเขาประเมินแล้วว่าแดดเนี้ยมันชาร์จไฟตัวนี้ไม่เต็มเขาก็จะดึงแค่ไฟจากไฟเล็กๆเนี่ยเข้ามาชาร์จในแบตเตอรี่ตัวเล็กๆของเขาเนี่ยให้มันเต็ม โดยที่ไม่ต้องลากสายไฟแบบ low volt แบบสมัยก่อนนะสาย
เพื่อส่องสว่าง
เพื่อใช่ครับคือ
เออ เออ
มันหน้าที่ของเขาคือต้องการส่องสว่างด้วย
อืม
จากข้อมูลของแบตเตอรี่เนาะจากอะไรแบตเตอรี่ที่มันมี
อืม
แต่ว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จมือถือมันก็แค่จัดสายแค่ USB-C เล็กๆโดยที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้มัน
อืม อืม
อยู่ได้ถึง 8 ชั่วโมง
อืม
ซึ่งไฟจากโซลาร์เซลล์มันก็ทำหน้าที่นั้น แต่ว่าถ้าเป็นเสาไฟ
อืม
pole light อย่างเสาไฟ
อืม
pole light โครงการใหญ่ๆเนี้ย สายไฟแม่ง
เออเออ
ต้องใหญ่มาก
เพราะว่านั่นคือ จ่ายไฟเพื่อไปส่องสว่าง
ใช่
แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้มันจะเปลี่ยนเป็นจ่ายไฟเพื่อไปเก็บในแบต
ไปเก็บแบตเตอรี่
มันก็
มันจะเล็กลง
infrastructure อะไรมันก็คนละสเกลกัน
ใช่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 ครับแล้วก็เวลาที่ของมันเดินในโครงการมันอาจจะเดินเดินน้อยลงมากเงี้ย
อืม อืม
คือ cost ทุกอย่างมันคือ cost ครับคือสมมติเสาไฟต้นหนึ่ง30,000
อืม
40,000เนี่ยครับกลายเป็นว่าถ้าเขาลงทุน30,000 40,000แล้วจบเลย แล้วก็อาจจะดึงแค่สายไฟเล็กๆเข้าไปในพื้นที่ที่เขาอาจจะเตรียม
อืม อืม
ปลั๊กชาร์จไว้สำหรับอะไรแล้วเราก็เดินแค่ตรงนั้นมาไว้ให้
อืม
มันก็อาจจะโอเคกว่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องลอง
จริง
ลอง study ต่อไป
คือในเชิงโครงการมันก็ไป ช่วยลูกค้าในแง่ค่าส่วนกลางก็จ่ายน้อยลงค่าไฟก็จ่ายน้อยลง
ใช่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 
จริงๆ ตอนเนี้ยถ้าไม่ใช่ไฟ decorative แบบอย่างเงี้ยนะ ของ Luxity ตอนเนี้ยที่เป็นไฟส่องสว่างถนน ฟังก์ชันส่องสว่างถนนจริงๆเลยเนี่ย ตอนเนี้ย วิธีแก้ปัญหาง่ายที่สุดก็คือ 1 ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่
ใช่
เป็น
แยก
แยกจากตัว body แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ที่ เก็บประจุได้ พูดง่ายๆคือแดดน้อยก็ตาม แต่ยังไงก็ตามมันก็ผลิตได้เยอะและเก็บไว้ได้เยอะ แล้วก็สามารถส่องสว่างได้ทั้งคืน ตอนนี้ใช้ที่ ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพเรือ ใช้ที่อุตภเปาตอนนี้
อืม
60 กว่าดวงก็โอเค ค่อนข้างสว่าง แล้วก็อยู่ได้ทั้งคืน โดยที่แม้กระทั่งวันแดดน้อย อันนี้คือเราแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
อืม
คือขยายแผ่นโซลาร์เซลล์เพราะโอเคในเมื่อมันเป็นของเรื่องของฟังก์ชันไม่ต้องสวยงามแบบนี้ละ ไม่ต้องมา
ใช่
built-in อ่ะ
อ่า
เราทำโซลาร์เซลล์แผ่นใหญ่เลย ใส่ประจุใส่แบตใหญ่คราวนี้ส่องได้วัตต์ได้สูงด้วยได้ทั้งคืนด้วย
แล้วถ้ามันเป็นไฟแบบว่าเป็น light pole สองถนนนะมันต้องสูงใช่ไหม
สูงใช่
โอกาสที่หล่มไม้อะไรมันจะมาบังมันก็
น้อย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 แล้วยังสามารถบิดหาแสงองศาหาแสงได้เต็มที่ด้วยนะ ตามทิศของพระอาทิตย์ได้
เออ หมายถึงมันปิดเอง
adjust ไม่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 เราติดตั้งอยู่
อ๋อ
ถ้าจะ
คือเราไปวางเนี่ยเราก็หัน
เรา หาทางมาได้ได้ได้ใช่ครับ
ว่าโอเคต้นนี้ทิศใต้อยู่ทางนี้นะ
ใช่ ใช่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 อะไรอย่างนั้น
ดีไซน์พวกนี้ก็แค่ integrate ให้มัน
มัน adjust
สวยหน่อยดูดีหน่อย
มันสวยหน่อยเออแต่คอมใช่ integrate ให้มันสวยหน่อย มัน ก็จริงๆ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็น Product ที่เป็น mass product ที่ก็ขายดีอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าฟังก์ชันแล้วสวยด้วย อันเนี้ยเหนื่อย ยังเหนื่อยคือยังเหนื่อย ก็คงต้องเป็นลักษณะไฮบริด
ครับ
ไฮบริด
ก็ต้องรอหรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องว่าที่ cost เนาะ
อืม
จริงๆน่าสนใจ
ใช่
เวอร์ชันแรกเป็นแบบเน้นความสะดวกลูกค้าก่อนใช่ไหม ก็คือซื้อไฟวางได้เลยแล้วเปิดสวิตช์ก็สะดวกจริง
ใช่ ก็สะดวกจริง สาย camping ตอนนี้ก็ซื้อเยอะ สายเพิ่งการตลาดก็คิดเรื่องของ camping ก็ใช่สาย camping เนี่ย
พกง่าย
พบง่าย
พอเราบอกว่าเป็น camping ปุ๊บมันจะมี feature อะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมอาจจะสามารถ
อาจจะตูดยกขึ้นมาปุ๊บเป็น
ไม่มีไซส์
power bank
อ่า
สำหรับยกไปแคมป์ได้มี power ไปด้วย
ใช่
เก็บแบตได้เยอะขึ้น
ใช่ครับส่วนดีไซน์มันก็จะเล่นแบบมีที่แขวนหรืออะไรอย่างนี้แบบ
ใช่มันจะมาตาม
ใช่ครับอยู่ที่โจทย์แล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่
โจทย์
ก็เดี๋ยว develop ต่อ develop
ได้
รอดูรอดู
เราเป็นลูกค้า
ครับ
อ่ะโอเคงั้นก็วันนี้ก็ ขอบคุณโบ๊ทมากนะครับขอบคุณซอฟขอบคุณ
ครับเลยครับขอบคุณทุกท่านครับ
ได้ความรู้เยอะมากแล้วก็ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าคนแรกกำลังของเราทำอะไรกันอยู่ แล้วเก่งมากโบ๊ทเก่งมาก นะแล้วบังเอิญนะบังเอิญเจอกันโดยที่ไม่รู้กันด้วยว่า
ว่าเป็นรัฐบาล
ใช่วันที่เจอยังไม่รู้ใช่ โอเคครับก็วันนี้งั้นก็ประมาณนี้นะครับ
บ๊ายบาย